สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Nine Entertain มาแล้วครับ วันอาทิตย์สบายๆ แบบนี้นะฮะ อัปเดตข่าวเราสองคนครับผมเทมสมกิจครับ
แล้วก็ออนพัทธิรานะคะ บอกเลยว่าเรามีข่าวมาอัปเดตกันเยอะมากเลยค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับ
เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
อ่ะฮะ
มีข่าวฮอตๆเยอะมาก บอกเลยว่า ร้อนฉ่า
ร้อนฉ่าเลยเหรอ
ร้อนฉ่าเลยค่ะคุณ
โอ้โห ร้อนเลย
ร้อนจนแบบเดี๋ยวจะต้องถอดเสื้อเลยเพราะว่าโอ้โหเขาขึ้นโรงขึ้นศาลกันเป็นว่าเล่นเลยค่ะ
ครับ
เดินหน้าฟ้องไม่มีถอยค่ะนางเอกสาวจั๊กจั่นอาคัมศิริที่ขอพึ่งกระบวนการยุติธรรมโดยควงว่าที่เจ้าบ่าวเควัฒนาพร้อมทนายนิด้าเขาแจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเรียกร้องค่าเสียหายจากอดีตผู้จัดการส่วนตัวรวมถึงอดีตเพื่อนดารารวมมูลค่าสูงกว่า 20 ล้านบาทที่กุเรื่องโลก2ใบจนบานปลายเสียหายไปถึงธุรกิจของแฟนหนุ่มขณะที่บุ๋มปนัดดาหนึ่งในพยานที่ทนายนิด้าพูดถึงก็เปิดใจกรณีส่งหลักฐานให้สาวจั๊กจั่นอีกด้วยค่ะ
ทำไมจันจะต้องยอมให้คนมา กระทำจันด้วยทั้งที่มันไม่ใช่ความจริงจันสมควรแล้วเหรอ ที่จะต้องโดนสิ่งนี้ ก็รู้สึกว่า คนผิดก็ต้องรับผิดชอบว่ากันไปตามผิดจะได้ไม่ไปทำแบบนี้ใส่ใครอีก จันก็เข้าใจได้เพราะว่าด้วยความเป็นเพื่อนกันอ่ะเราเข้าใจว่าเขาทำไปเพราะว่าเขาห่วงเราแต่การที่เขาลง แล้วเรารู้สึกว่าเรื่องมันจบแล้วแต่เหมือนกับว่ามันทำให้ ไม่จบอ่ะ
คุณเคยืนยันว่าในชีวิตเราไม่มีคนชื่อตาลเลยหรือว่ายังไงครับ
ไม่มีคนชื่อตาเลยครับยืนยันครับผมความสัมพันธ์ของผมกับจัน ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็อุปสรรคหลังจากนี้น่าจะ ไม่มีอะไรมาขวางเราได้แล้วนะครับ
อันนี้เป็นข้อความที่อดีตผู้จัดการคุยกับพี่บุ๋มปนัดดา มีการกล่าวหาคุณเคนะคะ ว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับโต๊ะพนันบอล มีการกล่าวหาคุณเคนะคะว่า เสพยาเสพติด คุณสร้างสตอรี่แบบนี้แล้วโดยการที่คุณก็พยายามระมัดระวังไม่ถึงตัวคุณ นั่นหมายความว่าคุณย่อมรู้ว่า หากสมมุติว่ามันถึงตัวคุณ คุณอาจจะได้รับโทษศาลอาจจะพิจารณาว่าอย่างเนี้ยถือว่าคุณมีสติสัมปชัญญะพอนะในขณะที่กระทำความผิด
เราเองคือคนที่ได้รับข้อมูลมายังไง เราก็อยากจะให้เขาให้ได้เห็นว่าเฮ้ยไอ้ข้อมูลเนี่ยที่เราได้รับมาเนี่ยนะ มีอะไรบ้างที่ทำให้น้องเขาเสียหาย
ครอบครัวสุขพิมายยิ้มออกเลยทันทีค่ะเมื่อร็อกเกอร์ใจสั่งมาเสกโลโซได้รับอิสรภาพหลังสู้คดีถึงชั้นศาลอุทธรณ์เนื่องจากภายหลังศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์มีความเห็นว่าคำตัดสินของทั้งสองศาลไม่มีประเด็นปัญหาจึงสั่งไม่รับฎีกาคดีของเสกโดยทนายของเสกไม่เห็นด้วยจึงใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องคำสั่งไม่รับฎีกาและเป็นที่มาของการปล่อยตัวชั่วคราวด้วยเหตุผลไม่มีพฤติกรรมหลบหนีส่วนกำหนดการพิจารณาคำร้องจะเสร็จสิ้นเมื่อใดนั้นต้องติดตามต่อไปค่ะซึ่งการวิภากรก็เปิดบ้านตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างอารมณ์ดีว่าดีใจที่สามีถูกปล่อยตัวเพราะถ้าสามีติดคุกคงทำใจไม่ได้เนื่องจากไม่อยากพรากจากกันอีกแล้วค่ะ
พี่เสกก็บอกว่าในรถเมื่อกี้ตอนนั่งมาพี่เสกว่าฉันทำใจแล้วนะว่า จะติดคุกแล้วแหละ2 ปีกว่า <laughs> แต่ว่าแกบอกเธอทำใจติดคุกด้วยเหรอทำยังไง <laughs> ว่ากายยังไม่เคยคิดทำใจติดคุกได้มันไม่มีทางอย่างเงี้ยแกบอกว่า ถ้าการดูนะยังไงเธอก็ไม่ติดยังไงก็ไม่ติดไม่ยอมบอกตอนที่อยู่ในศาลแกก็จับเขาไว้จับมือเขาไว้แล้วก็บอกเขาว่าการจะไม่มีวันให้เธอพรากจากการไปอีกต่อไปแล้ว ที่ผ่านมาที่พี่เสกทำผิดก็ขอโทษแทนพี่เสกด้วยนะคะ ตอนนี้เขาก็ ปรับตัวใหม่แล้วขอให้โอกาสเขาอีกทีนึง
ไม่ต้องเดากันอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ ละครแม่นาคพระโขนง 2021 ที่เตรียมลงจอช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 จะเป็นใคร หลังเป็นปริศนาจากโปสเตอร์มานาน ซึ่งนักแสดงอิสระป้ายแดงขวัญอุษามณีจะรับบทแม่นาค ประกบนักแสดงหนุ่มมากความสามารถนิวชัยพลที่รับบทพี่มาก โดยทางคุณแม่แอลปราณีเผยกับนายตะเทนทางโทรศัพท์ว่า ทันทีที่หมดสัญญากับทีวีช่องหนึ่งปุ๊บ สาวขวัญก็ตัดสินใจ รับเล่นละครของทางช่อง 9 MCOT HD เป็นช่องแรก โดยจะบวงสรวงละครในวันที่ 1 เมษายนนี้ค่ะ
ต้องรอติดตามเลยนะคะ กับแม่นาคเวอร์ชันนี้ของเรา
ครับผมเอาจากเรื่องฮอตๆตลอดทั้งสัปดาห์นะฮะไปที่คุณพ่อลูกหนึ่งครับอย่างกัปตันภูธเนศนะฮะคือถ้าได้เข้าไปใน IG เนี่ยก็จะได้เห็นความน่ารักของลูกชาย
น้องดิน
น้องดิน น้องดินน้องดิน
น้องดิน
นะฮะที่คุณพ่อได้อัปเดตตลอดเวลานะครับทีนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะรู้ฮะว่า plan ที่เขาเคยวางไว้ว่าจะมีน้องให้กับน้องดินเนี่ยไปถึงไหนแล้วยังไม่พับโครงการใช่ไหมครับ
ก็เพราะลูกชายสุด love น้องดินอายุจะ3 ขวบครึ่งแล้ว ก็เลยทำให้คุณพ่อหน้าเด็กกัปตันภูธเนศถูกถามบ่อยๆ ว่าเมื่อไหร่จะชวนคุณศรีภรรยาเอกบุษกร ผลิตทายาทคนที่2สากะที แถมคุณภรรเมียยังหยอดว่าอยากมีน้องให้กับหนูดินและ ซึ่งคุณพ่อกัปตันรีบเบรกเอียด บอกว่า baby คนที่2น่ะมีแน่นอน แต่ช่วยใจเย็นๆก่อน รอโควิดหายเมื่อไหร่รับรองมีแน่จ้า
จริงๆเรา plan ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือตั้งใจว่าอยากให้ดินเขามีน้อง ยังไงก็ อีกสักคนนึงอะไรเงี้ยครับดินเขาจะได้มีพี่น้องอะไรเงี้ยแต่พอตอนเนี้ยมันกลับมีโควิดอีกครั้งหนึ่งแล้วมีอะไรหลายๆอย่างเรา มันก็มีอะไรให้ต้องคิดเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ สุดท้ายแล้วผมว่ายังไงก็ยังอยากให้เขามีพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องระยะเวลาหรือช่วงไหนอะไรยังไงก็คงจะต้องปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติไปก่อนอะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนนี้พักเบรกเพราะโควิด
พักเบรกโควิด <laughs> ตอนนี้ต้องห่างกันสักพัก
วางแผนอยากมีสักกี่คนดีคะ
สมัยก่อนอยากมี3คนนะแต่ว่าตอนนี้ก็โอ้โหผมว่า2คนก็สุดๆแล้วครับ
ยัง ไม่ปีนี้ปีหน้าแหละ
ประมาณนั้นนะครับอย่างน้อยให้คือก็ไม่อยากให้เขาห่างกันมาก แต่ก็ยังบอกไม่ได้จริงๆว่าเขาจะมาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่มาอะไรเงี้ยครับแต่เราก็ต้องเตรียมความพร้อมของเราตอนนี้ต้องตั้งการ์ดเยอะครับต้องทั้งเรื่อง โควิดเรื่องอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวลองรอลุ้นกันอีกทีนะ
แผนมีเบบีคนใหม่นะยังต้องรอเวลา เช่นเดียวกับงานละครที่เจ้าตัวนั่งแท่นผู้กำกับ ก็ประสบปัญหาจากพิษโควิด -19 ซึ่งคุณพ่อสุดหล่อบอกชัดเลยว่าถึงจะยากแต่ก็สู้ไม่ถอย เพื่อพิสูจน์ฝีมือของตัวเอง ส่วนงานแสดงเบื้องหน้าเจ้าตัวก็ไม่ทิ้ง ขอเวลาอีกนิดจะกลับมาโชว์ฝีมือให้แฟนๆได้ชมกันแน่นอนค่ะ
สุดท้ายก็ยังไม่พับโครงการนะฮะยังไงก็ติดตามน้องดินก่อนแล้วกันนะครับ
รอไปก่อนรอไปก่อนนะคะคุณผู้ชมคะคำว่าการลงทุนคือความเสี่ยงเนี่ยเคยได้ยินกันไหมคะ
ครับ โอ้จริงเลย
คำนี้ใช้ได้จริงไหมคะ
ใช้ได้จริงครับ <laughs> จริงๆเลยฮะเพราะผมคนหนึงก็แบบว่าเป็นคนชอบลงทุนเหมือนกันนะ
ใช้ได้จริงๆเลย ชอบความเสี่ยงฉันชอบความเสี่ยงแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเวลาเราจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรเนี่ยก็ต้องคิดแล้วคิดอีกใช่ไหมคะอย่างหนุ่มสิงโตปราชญาคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักลงทุนเหมือนคุณเลยนะ
ชอบความเสี่ยงครับ อืม อ้าวเหรอ
แต่ว่าไม่รู้เขาไปทำท่าไหนนะคะถึงกับออกปากเลยว่าเจ็บมาเยอะ
ตั้งใจทำงานเพื่อเก็บเงิน ส่วนหนึ่งฝากบัญชี และอีกทางเลือกกับการลงทุนต่างๆ แต่นักแสดงหนุ่มสิงโตปราชญาเผยว่า เพราะการศึกษาข้อมูลไม่ดีพอ และเข้าใจกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงทำให้เคยพลาดจนเป็นบทเรียนสอนตัวเองให้ระวังมากขึ้น แม้ตัวเลขจะทำให้เจ็บใจไม่เยอะ แต่ก็ไม่กล้าที่จะสารภาพความลับนี้ให้คุณพ่อฟังค่ะ
เราเป็นคนชอบแบบ เราสมมุติว่าเราจะทำอะไรเราจะไม่ค่อยบอก
อือฮึ ไม่ปรึกษาใคร
ไม่ค่อยบอกเพราะไม่ค่อยปรึกษาใครด้วยเพราะว่าเรากลัวว่าเราแบบวางแผนว่าจะทำแต่วันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูแบบเออเหมือนยกเลิกกลางคัน
อืมประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นไงคะแบบ
ก็สูญเสียไปหลายตังค์อยู่ <laughs> ก็
ถึงล้านไหมถึงล้าน
อืม <laughs> เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันครับผมเป็นบทเรียนเป็นบทเรียนครับแต่ว่าเราก็โชคดีที่เราแบบ
เราเลย
เราค่อยๆหยอดไปแบบ
นิดนึง
ไปทีละด้านเราไปลงทุนทางอื่นบ้าง
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ค่อยกล้ากับความเสี่ยงเราไม่เสี่ยงกับความเสี่ยงดีกว่าอืม
ค่ะ คุณพ่อดุเลยไหมคะ
พ่อ
ไม่ได้บอก
<laughs> บอกแค่ว่าแบบว่าลงทุนนะเสียแต่ไม่ได้บอกว่าเท่าไร
<chuckles> แต่ณตอนนี้คือต้องเปลี่ยนการลงทุนหรือแบบการเก็บเงินใหม่แล้ว
เปลี่ยนเป็นการออมแทนครับผมเรียนเศรษฐศาสตร์มาอยู่ไม่กี่ปีอะแต่ว่า
อืม
ผมรู้สึกว่าอยากกลับไปย้อนเรียนเลยบางทีเรารู้สึกว่าเออมันได้ใช้เยอะจริงๆนะเราน่าจะตั้งใจเรียนกว่านี้ <laughs> จะได้เอามาใช้
อีกเรื่องที่ดูแลอย่างดีกับหุ่นที่แม้จะซูบผอมไปบ้าง แต่หนุ่มสิงโตเผยว่าบำรุงตัวเองให้บึกขึ้น แต่ก็ต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งอ่ะเนาะ
ช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เรามีนิทรรศการดีๆมาบอกต่อกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้จะพาไปฟังเพลงคิวๆนะคะ จากสาวๆกลุ่มนี้กันก่อนค่ะ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอะ
ไม่เอาอย่าน้อยใจ ไม่พูดว่ารักเพราะว่ามันน้อยไป
ถึงจะน่ารักแต่ก็ซ่อนความแซ่บอยู่นะ แฟนที่ไม่รู้ใจซิงเกิลใหม่ของสาวๆ DAISY DAISY เพลงหวานซ่อนเปรี้ยวสไตล์ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปเพื่อถ่ายทอดมุมมองของคนที่ทำอะไรก็ถูกแฟนงอนใส่เป็นประจำ เอาโดนใจแค่ไหนแฟนๆหาฟังกันเต็มๆได้แล้วจ้า
จริงปะ
เอาละครับ คนรักงานศิลปะห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าเรามีนิทรรศการดีๆมาฝากครับ กับนิทรรศการดีๆ ที่ชื่อว่า The Impressionist นั่นเองนะครับ ที่รวบรวมผลงานของศิลปินชาวฝรั่งเศสมาให้ได้ชมกันนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ที่มาที่ไปนะฮะของศิลปะแนวนี้ด้วยครับ
นิทรรศการ Herspective เป็นการเปิดพื้นที่ให้ศิลปินหญิงได้ถ่ายทอดความคิดความรู้สึกในอีกมุมมองผ่านงานศิลปะ โดยสี่ศิลปินที่ร่วมจัดแสดงผลงานมีเทคนิคในการสร้างสรรค์ที่งดงามแตกต่างกันไปค่ะ เส้นด้ายที่มีการไล่โทนสีให้ผลงานได้มีมิติชวนดึงดูดความสนใจ เป็นผลงานของธิดารัตน์จันทเชื้อ ที่บรรจงถักทอร้อยเรียงเส้นด้าย แต่ภายใต้ความสวยงามนั้นมีอีกมุมที่ซ่อนอยู่ภายในใจ ดังชื่อผลงานทางเชื่อมปริศนา และแรงโน้มถ่วงจากเรื่องเล่าของเธอค่ะ
พูดถึงความรู้สึกผู้หญิงที่แบบมองว่าแข็งแกร่ง แบกรับความเจ็บปวดไม่ไหวทรุดลงตามแรงโน้มถ่วงของโลกจะเห็นเส้นสายที่มันแบบว่าห้อยย้อยลงมันทำให้รู้สึกว่าแบบกำลังตกลงไปข้างล่างชิ้นหนึ่งคือทางเชื่อมปริศนาเราต้องการหาทางดับทุกข์แต่มันมีประตูหลายบานเหลือเกินให้เราเข้าไปเราเลยยืนอยู่ตรงทางเชื่อมที่เราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปทางไหนดีอะค่ะ
ผลงานประติมากรรมของอ้อสุทธิประภาที่สร้างชิ้นงานจากการค่อยๆปั้นดินให้เป็นรูปทรงที่อ่อนช้อย แต่ภายใต้ความสำเร็จนั้นต้องใช้สติเพื่อประคองผลงานให้ออกมาสมบูรณ์ที่สุดค่ะ
ด้วยตัว material ก็คือเซรามิกไม่สามารถ จะบังคับอะไรเขาได้เหมือนแบบเราทำงานไปกับเขาแล้วค่อยๆฟังเขาคล้ายๆกับเราค่อยๆฟังเสียงตัวเองว่า ตอนนี้เรามีความรู้สึกยังไงทำอะไรได้แค่ไหนฟอร์มมันคล้ายๆกับริบบิ้นที่มันค่อยๆม้วนตัวเองมาเป็นทรงกระบอกหรือทรงกระบอกที่ค่อยๆคลายออกมันมองได้สองทางอะไรแบบนั้นอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคนชมงานจะรู้สึกว่ายังไง
ปลายพู่กันจุ่มสีอะคริลิกที่บรรจงแต้มสีจากจุดเล็กๆ กลายเป็นภาพผืนใหญ่ของปรายาเกตกูล ก็ดึงดูดความงามให้ร่วมค้นหาจากต้นไม้ใบหญ้าต้นเล็กๆ แต่ในพื้นที่นี้ศิลปินยกให้โดดเด่นขึ้นมา และหลอมรวมกลายเป็นจักรวาลของธรรมชาติค่ะ ภายใต้ภาพบุคคลสวมหน้ากากอนามัยที่มีการไล่แสงและเงาเต็มไปด้วยคำว่า Together ที่ถูกบันทึกผ่านเครื่องพิมพ์ดีดลงบนกระดาษอวากามิโดยเป็นผลงานการสร้างสรรค์ของธนทร สรรพกิจจำนงเพื่อสื่อถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่มนุษย์ทุกคนต้องป้องกันโรคโควิด -19 ในกระดาษแต่ละใบแฝงด้วยความห่วงใยถึงเพื่อนมนุษย์ซึ่งศิลปินเลือกใช้กระดาษอวากามิในการบันทึกผลงานครั้งนี้เนื่องจากมีความทนทานไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงของสีที่จะจางหายไปค่ะ นิทรรศการ Herspective สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของศิลปินหญิงไทยชมผลงานที่แฝงไปด้วยแง่คิดในภาพได้ที่ Art Connection โรงแรม Rosewood ค่ะ
คุณผู้ชมคะ อสมทของเราปีนี้ครบรอบ 69 ปี อสมทคู่สังคมไทยแล้วล่ะค่ะ เราเลยอยากจะเชิญชวนนะคะ คนไทยทุกคนมาร่วมกันอวยพร แล้วก็ให้กำลังใจพวกเรากันได้ค่ะ ผ่านทาง mcottogether.mcot.net ค่ะ แล้วมาร่วมเปิดประสบการณ์ไปพร้อมกันตลอดทั้งวันนะคะ ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ในวันที่ 9 เมษายนนี้ค่ะ
ครับผมตอนนี้เนี่ยก็ลาไปด้วย MV เพลงบอกให้ฟังหน่อยนะของ Space Copter นะครับ ขอบคุณชุดพิธีกรของเทมครับคาฮอต
แล้วก็ของออนนะคะ จากอาดัมเซ็กซี่อีฟค่ะ
ครับผมเที่ยงนี้เราสองคนลาไปก่อนทานข้าวให้อร่อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ